สวัสดีครับผม PrePlay นะครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบนะครับ หน้าจอนะครับในการแสดงผลแบบ HDR นะครับ ในตัวเจ้า Infinix Note สิบ Pro นะครับ แล้วตัวตัวนี้นะครับก็คือ iPhone 12 Pro Max นะครับ ว่าสีสันจะเป็นไงบ้างครับ ตัวนี้ราคาไม่ถึง ห้าพัน นะครับ ตัวนี้ราคา สี่หมื่น นะครับ อันนี้ผมเปรียบเทียบให้เฉยๆนะครับว่าสีสันของหน้าจอจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้เป็นจอแบบ แอล ซี ดี หรือว่า ไอ พี เอส ธรรมดานะครับ จอนี้เป็นจอแบบ HDR นะครับ จอ โอ แอล อี ดี นะครับ เดี๋ยวผมขอทดสอบเลยนะครับ ในที่นี้ผมไม่มีการเปรียบเทียบอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมแค่มาทดสอบให้ดูนะครับ ทั้งคู่นะครับสามารถเปิดแบบ HDR ได้ทั้งคู่นะครับ ตัวฝั่งนี้นะครับก็คือตัว Infinix Note สิบ นี่ครับผมทั้งคู่ก็สีสันแตกต่างกันมากครับผมสำหรับวันนี้ผมก็มาเปรียบเทียบให้ดูเฉยๆนะครับ ก็ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ